สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำก็คือ CookieLand Shop นะครับ เติม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านของ CookieLand Shop หรือ Line โอ เอ ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เติมเกมเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่มีสะดุด เปิดแพ็คไม่มีเกลือต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำและรีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับ ตอนนี้เป็นของนักเตะกิจกรรม TOTS หรือ Team of the Season นะครับ มาใน week ของ ยู ที โอ ที เอส นะครับ นักเตะคนนั้นมาในตำแหน่งกองหน้าหรือ เอส ที นะครับ นักเตะคนนั้นก็คือ Kylian Mbappé นะครับ เอ็มบัปเป้ร่างนี้นะครับ มาในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะครับ เท้าที่ถนัดก็จะเป็นเท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นะครับ เม็ดส้ม โอ วี อาร์ รวมทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ในส่วนของสกิลที่ผมอัพก็จะเป็นการยิงอัพหนึ่งนะครับ ความคล่องแคล่วอัพสามนะครับ และสกิลสุดท้ายก็คือสกิลของการโต้กลับอัพอีกหนึ่งนะครับ หลังจากที่อัพสกิลเป็นเม็ดส้มเทนสามสิบเรียบร้อยนะครับ stat โดยรวมนะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ การยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ การส่งบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด การเลี้ยงบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และสภาพร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ พลังงานก็จะเป็นสี่ดาวครึ่งนะครับ ตำแหน่งรองที่ไปเล่นได้คือตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หรือปีกซ้ายนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติพลังแฝงนะครับ ก็จะมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นและยิงไซก้อยนะครับ work rate ของ เอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็จะเป็นสูงกับต่ำนะครับ ในโหมด Manager เอ็มบัปเป้ร่างนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนไปดูโหมด Manager ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตีบวกไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมจะตีเอ็มบัปเป้ร่างนี้ตั้งแต่เม็ดเทาเป็นเม็ดส้มจะคุ้มหรือไม่คุ้มใช้มาเชลโนไปทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ขึ้นเม็ดส้มได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
In. Real Madrid are on terms.
เรามาดูในโหมด Manager เกมแรกกันเลยนะครับ เกมนี้ผมมาในแผน สี่ สอง สี่ นะครับ เอ็มบัปเป้ยืนหน้าฝั่งซ้ายนะครับ เจอกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็แผน สี่ สอง สี่ เหมือนกันนะครับ เกมนี้ เอ็มบัปเป้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกัน เลยนะครับ
Kylian Mbappe. Mateus. Mbappe with it.
Gullit has it. So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Well, it came to nothing in the end. Ronaldo. Van Basten has it. Lucio. Lilian Thuram. Lothar Matthäus. And it's
With Marco van Basten.
Gullit. Can he put them in front?
ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูขึ้นนำจากรุดกุลลิตนะครับ เป็น ซี เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยังมีความโกงมีความโหดอยู่นะครับ ในโหมด Manager คนแอสซิสต์ให้ก็ไม่ใช่ใครเลยครับ ก็คือประธานเป้หรือว่าเอ็มบัปเป้ของเรานั่นเองนะครับ ก็ถูกลูซิโอดึงจนล้มครับถึงแอสซิสต์ได้นะครับ
Back underway. Will that goal have the effect of stinging Liverpool into action? Well, he's certainly not alone. Now, that was never likely to trouble the keeper. Van Basten. The danger here as he runs at them. And Lucio able to deal with the danger. Sound piece of defending. Van Basten. Gyökeres. Rafinha. Gullit.
อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะครับเขาไล่ตามตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกด้วยนะครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาได้ประตูตามตีเสมอจากเดบอยนะครับ เดบอยร่างนี้นะครับก็ยังเป็น ซี เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมคิดว่ายังโหดอยู่นะครับในโหมด Manager ส่วนคนแอสซิสต์เขาก็คือรุดกุลิตนั่นเองนะครับ
So the ball is rolling again at one all.
Mbappe.
Chances on.
ทีมผมก็ได้ประตูแซงขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ สกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมได้ประตูที่ สอง จากอองลีนะครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ประธานเป้หรือเอ็มบัปเป้ของเราแอสซิสต์ให้อีกแล้วนะครับ อองลีหาช่องดีมากๆนะครับ แล้วก็ใส่สกอร์ได้ครับผม
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one. That is that for the first half here. Well, back in business here. Can Liverpool turn this game on its head? Van Basten. Ronaldo on the ball. Good use of the ball as they look to extend their lead. Ruud Gullit. And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
Mbappe. And now Henry. Struggling to get it away. And the attack fizzling out. And he keeps going. This could square the game. Can they keep it out? And a time for cool heads. A quarter of an hour remaining here. And Basten, he's got to score!
ประตูที่ สาม เกิดขึ้นแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมได้ประตูที่ สาม จากบาสเทนนะครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่อองลีแอสซิสต์ให้
This is a brilliant strike, as you can see.
แล้ว ก็บาสเทนยิงหน้ากรอบ เขตโทษเข้าไปสวยงาม
He hits it with so much power.
ครับ
The keeper had no chance. Fantastic finish.
And the substitution will occur now. Now the action continues, and no shortage of goals. three one as things stand. Ronaldo. And it's with Marco van Basten. De Bruyne. Well, it comes down to the final five minutes. Gullit. And it's with Marco van Basten. Well, a long-distance effort and a highly respectable one, Stuart.
Well, he surprised everybody, including...
And the referee says that will do it. It's the end of the game, and it's a victory for Real Madrid. They're
จบเกมนะครับ ทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้เอ็มบัปเป้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับ โอกาสจ่ายบอล เจ็ด ครั้งสำเร็จ หก ครั้งเป็น สอง แอสซิสต์ครับผม มาลุยกันต่อในโหมด Manager อีกหนึ่งเกมนะครับเกมนี้
Sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
เจอ OVR หนึ่งร้อยสิบ สี่นะครับเข้ามาในแผน สี่สามสาม
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
นะครับ ผม ก็มาในแผนสี่สามสาม Holding นะ ครับนัดนี้ลอง
How do you see it
เปลี่ยนเป็นเอ็มบัปเป้หน้าเป้า
Well, it doesn't matter how good your players are,
ดูนะครับ เกมนี้เอ็มบัปเป้จะเป็นยังไง
what formation they're playing in, you have to earn the right to play.
เดี๋ยว เราไปรับชมพร้อมๆ กันเลยนะครับ
And I'm sure that will have been reiterated by both managers in the dressing room. It promises to be a really good game here.
Henry. Ruud Gullit. And Matthäus has it. Decent effort there.
Well, he has such good technique. He really did hit that well. He certainly came close there.
Lucio. Ronaldo. And they will be awarded a free kick for that. Petit. And now Henry. Mbappe. Lothar Matthäus. Gullit has it. Emmanuel Petit.
Mbappe.
ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้ผมนำอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูขึ้นนำจากเอ็มบัปเป้นะครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่อองลีแอสซิสต์ให้นะครับ เอ็มบัปเป้มารับบอลพลิกตัวจังหวะหนึ่งแล้วก็ซัดด้วยเท้าขวาเข้าไปครับผม
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Bellingham, Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo. Considerable momentum, courtesy of Ronaldo. But what can he produce from here? Ruud
Gullit. And oh, in with a chance!
ทีมผมได้ประตูที่ สอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูที่ สอง จากมาเทอุสนะครับลูกนี้คนแอสซิสต์ก็ ไม่ใช่ใครนะครับ
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
ก็คือเอ็มบัป เบ้นะครับแอสซิสต์ ได้สวยมากๆ
He makes the perfect connection in goal.
คน ยิงก็คมกริบครับผม
So back underway with the scoreline standing at two nil. De Bruyne. Gullit has it. Here's Ronaldo. Well, giving it a go in a bid to haul them back into this one.
Well, they're knocking at the door here, but they need to score soon.
And almost at half-time, Real Madrid with the lead here. Stuart, interested to get your thoughts.
Yeah, they're playing really well here. They've controlled the flow of the game, they've won their individual battles, and they've created numerous chances. Their only problem in the second half could be complacency, but I can't see that happening.
Well, he failed to get it away properly. Mateus. Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of forty-five minutes in this game. And off and running again after a dizzying first-half performance by Real. Will we see more of the same in the second forty-five? Petit. Well, a long-distance effort and a highly respectable one, Stuart.
Well, he surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say.
Jude Bellingham. Van Basten. De Bruyne. Ruud Gullit. Bellingham. Well, he could really get at the opposition. Gullit.
ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมนะครับเขาไล่ตามตีไข่แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาได้ประตูตามตีไข่แตกจากรุดกุลิตนะครับ กุลิตก็อย่างที่ผม
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
บอกครับยังเป็นซี เอ็ม ตัวบัคตัวเวอร์อีกหนึ่งตัวนะครับในโหมด Manager
He hits it with so much power, the keeper had no chance. Fantastic finish.
Well, back underway as we... Thuram. It's with Petit. Mbappe. Well, when all was said and done, Stuart.
Brilliant.
Bellingham. Just fifteen minutes remaining. And it's Messi going forward. What's he going to do next? Well, it still could be dangerous. Well, threat averted.
Van Basten. Lothar Matthäus. Cruyff. Has to score. Well, they needed a bit of goalkeeping inspiration, and that's what they've got.
Well, that just about keeps his team in this one, but are they good enough to go and get the equaliser?
Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work. Maldini. And the referee says that will do it. It's the end of the game, and it's a victory for Real Madrid. Their fans.
จบเกมนะครับทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้เอ็มบัปเป้เป็น Man of the Match นะครับโอกาสยิง สี่ ครั้งเข้ากรอบ สอง ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะครับโอกาสจ่ายบอลทั้งหมด เจ็ด ครั้งสำเร็จ เจ็ด ครั้งเป็น หนึ่ง แอสซิสต์ครับผม สำหรับผมนะครับ Kylian Mbappé ในตำแหน่ง เอส ที OVR หนึ่งร้อยเก้า ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ผมให้เขา เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับรูปร่างในเกมของเขารูปร่างดีมากเลยนะครับมีความเร็วมีความพลิ้วมีความคล่องตัวนะครับโคตรซิ่งโคตรพลิ้วเลยนะครับเป้ร่างนี้นะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะครับไว้ใจเขาได้นะครับทั้งเรื่องยิงแล้วก็เรื่องลูกโหม่งหรือว่าลูกกลางอากาศนั่นเองนะครับไว้ใจเขาได้เสมอนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับเขาจ่ายบอลดีมากนะครับร่างนี้มีลูกแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยหลายๆ ครั้งนะครับในเรื่องของรายการวิ่งหรือรายการยืนตำแหน่งนะครับเอ็มบัปเป้เขายืนพื้นที่ดีมากๆนะครับหาช่องดียืนพื้นที่ดีหาจังหวะดีนะครับเวลาที่เขาไม่มีบอลนะครับเขาก็จะพาตัวเองไปยังพื้นที่ว่างเพื่อคอยรับบอลจากเพื่อนหรือว่าจังหวะที่เขาสามารถจบสกอร์เองได้เขาก็จบสกอร์เองได้นะครับในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ เอ ไอ นะครับสำคัญมากๆนะครับสำหรับโหมด Manager เอ ไอ ของเอ็มบัปเป้ร่างนี้ดีมากๆครับผมในส่วนของข้อเสียนะครับด้วยความที่เท้าที่ถนัดของเอ็มบัปเป้จะเป็นเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับไม่ใช่เท้าห้าห้านะครับมันก็เลยทำให้บางจังหวะที่เขาจะยิงด้วยเท้าซ้ายครับอาจจะมีจังหวะที่เก้ๆกังๆบ้างหรือว่าต้องแต่งเพื่อเข้าเท้าขวาแล้วก็ยิงนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับถึงแม้ว่าเอ็มบัปเป้ work rate ของเขาจะเป็นสูงกับต่ำนะครับแต่มันก็จะมีบางจังหวะหรือว่าบางเกมนะครับที่เขาลงมารับบอลต่ำนะครับก็ประมาณพื้นที่กลางสนามได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ Kylian Mbappé ในตำแหน่ง เอส ที OVR หนึ่งร้อยเก้า ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ผมให้เขาเป็น เอส ที หนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆนะครับในโหมด Manager เป็น เอส ที ตัวท็อปๆเลยก็ว่าได้นะครับในโหมด Manager นะตอนนี้นะครับในเรื่องของการจบสกอร์ไว้ใจเขาได้นะครับเขาครบเครื่องนะครับมีความเร็วมีความพลิ้วมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็จบสกอร์คมมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เอ ไอ ก็ดีด้วยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนชอบเอ็มบัปเป้นะครับก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนงบประมาณน้อยก็สะสมชิ้นส่วนได้นะครับใช้ สองพัน ชิ้นส่วนแล้วก็ใช้มาเชลโนตีบวกขึ้นเล่นได้เลยนะครับเอ็มบัปเป้ร่างนี้เป็น เอส ที หนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆนะครับในโหมด Manager เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Kylian Mbappé ในตำแหน่ง เอส ที OVR หนึ่งร้อยเก้า ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode เพื่อนๆท่านไหนใช้เอ็มบัปเป้ร่างนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบเอ็มบัปเป้ร่างนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมไว้กับเพื่อนๆหนึ่งร้านนะครับหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมเติม FC Point เติม Star Pass นะครับผมขอฝากร้านเติมเกม Cookie Land Shop ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับรายละเอียดการติดต่อทางร้านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสุดท้ายและท้ายสุดก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องและคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ